ตอนนี้เราจะทำของ ซึ่งอีกจานหนึ่งอ่ะเป็นสปาเกตตี้กุ้ง กับ sun-dried tomato นะอันนี้มันจะมีอุปกรณ์ option เยอะหน่อยในจาน พี่เป๊าไม่รู้ว่า ถ้าเป็นนักกินเนี่ยถ้านักทำจริงๆเนี่ยก็น่าจะเข้าใจแล้วก็ไปซื้อได้แต่ถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือยังไงอย่าไปซื้อมันเลยมาวิ่งมาร้านพี่แป๊วนี่กินอร่อยมากนะโอเค อ่ะมาวันนี้เราจะทำไอ้นี่ ทำสปาเกตตี้กุ้ง คือจะเป็นกุ้งแชบ๊วยก็ได้กุ้งลายเสือก็ได้ต้องเป็นกุ้งทะเลนะคะ กับ sun-dried tomato sun-dried tomato คืออะไรคือมะเขือเทศแห้ง อันนี้มันมาจากอิตาลีนะคือแห้งเนี่ยมันจะแข็งพอเสร็จแล้วเขาต้องเอาไปแช่ในน้ำมันอีกเป็นปีมันถึงจะนิ่มนะเครื่องปรุงมีอะไรมีกระเทียม sun-dried tomato พริกแห้งเกลือพริกไทย caper มะกอกแอนโชวีกุ้งสดๆจะเป็นกุ้งแชบ๊วยก็ได้เป็นกุ้งลายเสือก็ได้นะคะ กุ้งลายเสือเนื้อมันจะแน่นเนื้อมันจะแข็งบางคนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ เขาคิดว่ากุ้งมันสุกมากไปมันแข็งแต่เขาไม่ได้รู้จักธรรมชาติของกุ้งถ้ากุ้งแชบ๊วยเนี่ยมันจะนุ่มนะคะแต่อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายทำรายการแล้วเนี่ยถ้าอยู่นานเนี่ยเด็กๆจะกินกุ้งแข็งโป๊กถ้าใช้กุ้งลายเสือคือเด็กๆในกรณีนี้คือช่างภาพ กับผู้ช่วยช่างภาพกับโปรดิวเซอร์นะก็จะได้กินอะไรอร่อยๆเพราะนั้นเนี่ย ถ้า คนไหนที่คิดว่าไม่รู้จักนู่นนี่นี่อุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็มาชิมที่ร้านพี่เปาก่อนสิ่งแรกเลยนะ คือถ้าจะหัดทำอาหารเนี่ยอย่างที่พี่เปาเคยบอกว่าเราต้องรู้รสชาติของมันก่อนไม่งั้นเราจะทำไม่ได้ถ้ายูไม่เคยกินเลยยูจะไม่เข้าใจคุณจะไม่เข้าใจว่ารสชาติของมันจริงๆคืออะไรถ้าจำไม่ได้ก็ลองมาสักสองถ้ารักที่จะทำถ้าเอาแค่สนุกสนุกดูพี่แป๊บบ้าๆบอๆไปตามเรื่องก็ดูแล้วก็จบก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะนั้นเนี่ย อันนี้คือ โหระพาฝรั่งนะ มา กระทะ ตั้งเตา ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะเพราะว่าทำไมถึงไม่ต้องเยอะไม่ต้องถึง3ช้อนโต๊ะนะเพราะว่าใน sun-dried tomato มีน้ำมันเพราะเขาแช่น้ำมันมาในแอนโชวีมีน้ำมันเพราะนั้นเราจะลดเหลือแค่2ช้อนโต๊ะเท่านั้น1 2แค่นี้มัน2จริงหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวใส่กระเทียมลงไปทำให้กระเทียมเหลืองๆก่อน ถ้าชอบกระเทียมเยอะก็ใส่ไปกระเทียมอันนี้มันไม่เผ็ดหรอกแล้วมันก็ไม่เหม็นด้วยกินเท่าไหร่ก็ไม่เหม็นเพราะว่ามันเป็นกระเทียมจีนเคยอธิบายแล้วว่าทำไมพี่เป๊าใช้กระเทียมจีนเพราะว่ากระเทียมจีนกับกระเทียมอิตาเลียนเนี่ยมันจะคล้ายกันมากที่สุดใช้ กระเทียมไทยทำอาหารฝรั่งไม่ได้มันแรงเกินไป มันฉุนมากไป ตอนนี้เราก็จะทำให้กระเทียมเหลืองก่อนนะ อันนี้ต้องรอให้กระเทียมเหลืองๆให้มันหอมๆก่อน โอเค ทำกับข้าวต้องใจเย็น อย่ารีบ อะไรที่มันต้องทำยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ก็ต้องใช้เวลาเท่านั้นเห็นไหมคะกระเทียมเหลืองแล้วนะ เราจะใส่ แอนโชวี เราจะใส่แอนโชวีประมาณ3ตัว แอนโชวีมันเค็มอยู่แล้ว อันนี้กี่ตัว1 2 3ใส่ตัวก็ได้เล็กๆโอเคไม่ใส่เยอะกว่านี้นะเพราะมันไม่ใช่สปาเกตตี้แอนโชวีตอนนี้เราจะผัดแอนโชวีมันจะหอม พอมันสุกเนี่ยมันจะละลายหมดนะแอนโชวีมันไม่ได้ออกไปเป็นตัวนะคะถ้าเป็นตัวเนี่ยมันดิบมันจะคาว นะ พอมันหอมแล้ว มันแอนโชวีมันละลายหมดแล้วนะ เราจะใส่พริกแห้งลงไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามสบาย แล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศแห้งลงไปสัก คือความจริงอันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะเขาจะมาแบบครึ่งลูกอะ่ะแล้วเราก็จะมาหั่นเอาหรี่ไฟเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วเราก็จะใส่ caper ใส่มะกอกดำลงไป ตามใจชอบ caper นิดนึง ใน caper นี่ก็เค็มเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่ต้องใส่เกลือเลยนะ แล้วตอนนี้เราจะใส่ไวน์ขาว ซึ่งก็เยอะพอสมควรนะ เพราะว่าหนึ่งทำไมต้องทำอย่างนี้ มะเขือเทศ sun-dried tomato เนี่ยถึงเขาจะแช่น้ำมันมาเป็นปีแล้วก็ตามแต่มันก็ยังไม่นิ่มพอเพราะนั้นรอเราใส่ไวน์ลงไปเราก็ต้องรอให้มันแห้งนิดหนึ่งมะเขือมันก็จะได้นิ่มด้วยนะ เราจะใส่พริกไทยลงไป1ช้อนชา พูนพูน เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนเพราะว่า แอนโชวีก็เค็มในนี้ก็มีความเค็มอยู่ในตัวของมันเหมือนกัน caper เค็มมากมะกอกก็มีความเค็มอยู่แล้ว เพราะนั้น เราใส่ กุ้งลงไป2 3 4ตัว พอน้ำแห้งก็กุ้งสุกพอดี เดี๋ยวเราจะเอาช้อนมาชิมเพราะว่าทุกครั้งที่เราชิมทำอาหารเนี่ยถึงพี่เบ้าจะเก่งแค่ไหนพี่เบ้าก็ต้องชิมเพราะว่าอะไร บางครั้งแอนโชวีเค็มมาก มาแต่ละครั้งเนี่ยไม่เท่ากันบางครั้งแม้แต่ sun-dried tomato ก็เค็มมาก นะ คือเราต้องชิมเพราะถ้าไม่ชิมแล้วเดี๋ยวเราใส่เกลือมากไปแล้วเดี๋ยวมันจะเค็มมากเกินไปก็ไม่อร่อยอีก ไม่ต้องปิดฝานะเพราะว่ากุ้งพวกนี้มันจะสุกเร็ว แล้วมันก็พอมันสุกปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะแห้งพอดีเราก็จะลวกเส้นลงได้เลยในระหว่างที่รอนี้ เราก็จะเด็ดใบโหระพาเตรียมไว้ โหระพาฝรั่งนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องใส่ใบโหระพาเยอะๆ หาซื้อได้ที่ไหน หาซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆที่ขายอาหารฝรั่ง โครงการหลวงมีไหม ไม่มี ไม่ค่อยมีนี่ไง พอได้น้ำขลุกขลิกอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปลวกเส้นลง เราก็เอาเส้นมาใส่ตะกร้อ ใส่หมดเลย เราก็จะไปลวกน้ำเดือดๆ10 วิเหมือนเดิม แค่10 วิพอ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเอาลงไปในกระทะอีก เอาน้ำออกลงกระทะเลย แล้วก็คนคนคน พี่เป้าคิดว่าดมจากกลิ่นเนี้ยไม่น่าจะต้องเติมเกลืออะไรแล้ว ใช่ ไม่ต้องเติมแล้ว ถูกต้อง ไม่ต้องเติมอะไรเลย ถ้าคนไม่ทานเค็มก็กำลังพอดีใส่ใบนี้ลงไป คนๆแล้วขึ้นเลย เสร็จแล้วค่ะ เราจะใช้ที่หนีบ อันนี้มันเกินหนึ่งที่นะคะอันนี้ทำ เพราะว่ามันเยอะ คือที่หนึ่งเส้นมันจะประมาณแค่นี้ อันนี้ทำเผื่อชิม เผื่อกิน นะ เราจะเอาเส้นลงไปก่อน พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาของพวกนี้ ลง เอากุ้งมา เรียบร้อย เราก็จะได้สปาเกตตี้ กุ้งกับ sun-dried tomato จานนี้มันจะเป็นจาน แซ่บ อร่อยด้วย อันนี้ไม่ได้ใส่เกลือเลยนะรอบนี้เพราะว่ามันมี แอนโชวีมี caper มีมะกอกนะแต่ถ้าคนกินเค็มจัดก็ ไปเติมเอาเพราะว่าถ้าหากเราทำเค็มมากแล้วเดี๋ยวคนที่เขาไม่ทานเค็มมากเขาจะเดือดร้อนหาว่าเราทำอาหารเค็มอีกใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ มันจะอร่อยของมันอยู่แล้วคือ ตรงนี้ เรียกอะไรอ่ะ คือต้นทุนมันจะสูงหน่อย นะเพราะว่าแอนโชวีก็แพง ถามว่าไม่ใส่แอนโชวีได้ไหมไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่ค่ะเพราะนั้นอะไรที่ต้องใส่ก็คือต้องใส่นะคะ